สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับ FC มื้อนี้ ได้ ลงมา ทั้ง ผาแต้มครับพี่น้องผาแต้มผาแต้มน้อย อันนี้คือมาผ้าน้องนะครับผ้าน้อง
สวัสดีครับผมคือจารย์ลอย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ซื้อออฟก็ได้
นะครับ พระฤาษี นะครับผ้าเพิ่นมาเฮ็ดบัตรคนพิการพี่น้องครับนี่ครับได้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนี่ยเนี่ยนะครับขาเพิ่นบ่อันนี้นะครับ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดบัตรคนพิการจักเทื่ออาจารย์หลอยก็เลยพาน้องเพิ่นมาเฮ็ดบัตรคนพิการนะครับมื้อนี้แล้วก็แล้วมายื่นเรื่องแล้วนะครับถ้าหันเพิ่นแล้วก็จังสิไปเฮ็ดบัตร แต่ว่าตอนนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงามหลายก็เลยสิพามาเบิ่งนะครับเห็นบ้านทรงไทยเห็นเรือหยังก็เรือสำเภาบ่นึง เรือสำเภานะครับเดี๋ยวอาจารย์เราจะเอากล้องหน้าให้เบิ่งกันแล้วกันพี่น้องมันจะงามนะครับไปตามมาเลยวันนี้เรามาเที่ยว นะครับ มาเที่ยวดูเรือใหญ่นะครับมาเบิ่งเรือใหญ่พี่น้องครับนะ เพราะว่าเมื่อนี้บ่ทันได้มีคลิปก็เลยว่าขออนุญาตเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งจักคลิปก่อน นะครับมื้อแลงก็สิกลับก็เมื่อไล่สดอีกคือเก่านะครับเพราะว่าเร่งแล้ววันที่29เขาจะได้ไล่สดกันแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวกล้องหน้าให้เบิ่งก่อนพี่น้อง ไอ้พระฤาษีหนึ่งพาไปเบิ่งบัตรเนี่ย นี่นะครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเรือใหญ่ครับพี่น้อง เขาเจ้าจอดไว้หยังนี่สันเด้ โอ้เรือสำเภาใหญ่ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องในบ้านทรงไทยนะครับ บ้านทรงไทย นะครับอยู่นี่ก็คือ
เรือเก่าเลย
เรือเก่าบ่โอ้เรือเก่าเลยดิ เนี่ยนะครับเมื่อนี้ผ้า
ต้องใช้ขึ้นมาจากแม่น้ำมูลอย่างแนวนี้เนี่ย
แม่นบ่
น่าจะ
เพิ่นขุดได้หรือเพิ่นเอาลากขึ้นมาเนาะ
ครับน่าจะ
เป็นเรือโบราณพี่น้องครับเรือเก่าเรือโบราณเพราะว่าไม้มันยังเป็นไม้เก่าเนาะหนึ่งเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้เรือโบราณอีหลีตัวนี้ลำบักใหญ่เรือสำเภาน่าจะเป็นสำเภาจีนสมัยตะกี้เนาะ
นี่
โอ้นี่เด้เรือกระเซง
นี่เรือซื้อเพิ่นนี่ดินี่
เรือกระเซง
อันนี้ซื้อเพิ่นนี่
เรือกระเซงอู่น้ำโอ้อันนั้นเรืออู่เขาได้นั่น เรืออย่างนั้นเรือเอี้ยมจุ้ยอู่ข้าวอันนี้เรือกระเซงอู่น้ำ
มันใช้มาจากจีนนั่นแหละ
แมนแมนเบิ่งลักษณะละสำเภาจีน
ครับ
อันนี้คือตัวนี้จะเป็นเรือกระเซง โอ้งามเนาะ ตัวนี้ยังตัวนี้ เรือเอี้ยมจุ้ย
อันนี้ซื้อเพิ่นอันนี้เรือเอี้ยม
เอี้ยมจุ้น
เอี้ยมจุ้น
เอี้ยมจุ้นครับ
เอี้ยมจุ้นเอี้ยมจุ้น
เรือเอี้ยมจุ้นอู่ข้าวนะครับพี่น้องครับนี่ครับ
เพิ่นก็มาตกแต่งเฮ็ดสมัยใหม่ไง
เพิ่นให้คนขึ้นไปเบิ่งได้ถ่ายรูปได้นะครับพี่น้อง โอ้แต่ว่ากรุณาถอดรองเท้าเพิ่นว่า โอ้ ขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงก็ได้ได้พี่น้องนี่แต่ว่าขี้ฝุ่นคือหลายแต่ นะครับนี่ครับพี่น้อง เพิ่นลากขึ้นมาเนาะนี่เนาะเรือเก่าเรือโบราณพี่น้องครับพุ่นน่ะ ป๊อดลำบักใหญ่เลย
มาเฮ็ดใหม่เฮ็ดแบบให้
อ๋อ
ลูกให้หลานเบิ่งนี่แนวนี่เด้อ
แม่นแต่ว่าทั้งเทิงอาจสิเสริมใหม่เนาะทั้งเทิงเนาะ
แม่นแม่นเฮ็ด
แต่ว่าโค้งตัวนี้ตัวเก่าอยู่
โค้งเก่าอยู่
ทาสีใหม่ซื่อๆโอ้โถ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 
เฮ็ดใหม่ทาสีใหม่ สมัยก่อนเฮ็ดเรือได้ขนาดนี้บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
โอ้ครับ โอ้ไม้นี่สมัยตะกี้ไม้นี่ใหญ่แฮงเลยพี่น้องครับ นี่ครับอาจารย์หลอยพามาเบิ่งพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อนะครับพาน้องมาเฮ็ดบัตรคนพิการก็เลย ได้แวะมาเบิ่งนะครับ เห็นมันจอดอยู่สองลำนะครับงามๆก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งกันนะนะครับเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องแฟนคลับ FC เฮาเบิ่งก่อนนะครับมื้อแลงจังสิกลับขึ้นเมื่อ เตรียมไลฟ์สดมื้อแลงอีกแล้วก็สิย้ายเวทีมาทงหน้านะครับเพื่อสิไลฟ์สดวันที่29นะครับมหกรรมลำซิ่งปะทะรถแห่ นะครับวันที่29จะได้กับฝากพี่น้องแฟนคลับ FC เด้อนะครับเข้าไปกดติดตามทางเพจร้อยวันแมนโชว์แฟนเพจไปขึ้นไปเบิ่งทางไป คือโกรธอ่ะเออขึ้นไปเบิ่งถอดเกือบเพิ่นว่า ย่างขึ้นไปเบิ่งทางข้างบนนะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบ้านทรงไทยทั้งนั้น โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง เขาท่ากรุณาถอดรองเท้าเพิ่นว่าเอา
ไม้โค้งเก่ามันยังอยู่อยู่เด้
เออ
นะ
เฮาต้องเข้ามาเบิ่งทางในจังสิฮู้
เออนี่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 
ป๊าดโค้งไม้เก่าอีหลีน่ะ นั่นเด้เพิ่นมีรูปให้เบิ่งอยู่หนึ่ง
เออรูปย้อนอดีตโอ้
อ๋อ
คนจริงหรอก
ป๊าดโดนนี่ลำนี่
เออ
นี่ครับพี่น้องครับลำนี่เลย ตะกี้เนาะโบราณตะกี้น่ะ
นี่นี่ตะกี้ลากเรือยังมาลากมานี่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 
เออ
รูปภาพในอดีตนี่
นี่
รูปภาพในอดีตนี่เก่า
ป๊าดโธ่
อยู่แม่น้ำมูลนี่นี่เนาะแนวนี่เนาะ
แม่นแม่น้ำมูลเฮานี่ล่ะแม่น้ำมูลอุบลเฮานี่ล่ะเบิ่งไม้พี่น้องครับ
พี่ อาจารย์มาเบิ่งเสียงข้าสูงมัน
ป๊าดโธ่ โอ้ยทางนี้คักพี่น้องครับมาเบิ่งในเรือ ป๊าดโธ่
แต่ว่าคนก็เสริมไว้เสริมแบบว่า
เสริมตัวอะไรมันผุพังแห้งนั่นแหละ
ผู้พังแบบว่าอนุรักษ์ไว้นะคือแบบมันหักมันแตกก็เสริมกันมา
นั่น ขี้ซี่เพิ่นอัดไว้นั่น
เออ
นั่นคือโบราณแท้
แม่น
ป๊าดโธ่
ครับ
โอ้คักคักคักพี่น้องอันนี้คือหัวเรือได้นี่
ครับ
เนี่ยหัวเรือนี่หัวเรือใหญ่ ป๊าดโธ่เอิงเถิงไม้ก็ยังเป็นไม้โบราณอยู่พี่น้องไม้เก่าๆอยู่เด้นี่
ผู้ว่าเหลือตัวน่ะ
ผุเบิดแล้วแต่ว่าเพิ่นเสริมมาก็มี
เออเพิ่นเสริมมาเนี่ยนี
แล้วงานเพิ่นเสริม่
ตัวเก่านี่
ในตัวเก่านี่
นี่ตัวเก่านี่ตัวนี้เสริมมาอีกไหม
เอา พาพี่น้องเบิ่งจักบาทก่อนบาทนี่
สิบ่มาแน่ว่าเห็นไปมาสิบ่พอเรียกแน่ว่า
สาธุในเด้อให้โศกๆมันๆเด้อลูกหลานเนี่ยมาเบิ่ง เรือบรรพบุรุษเรือโบราณ นะครับขันมาในโตเรือตอนนี้นะครับพี่น้องเพิ่นเอามาจอดไว้ให้พี่น้องขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายหยังพอได้เบิ่งได้เยี่ยงนะครับอันนี้ก็คือเรืออูเขาอูน้ำนะครับนี่ในตอนเพิ่นสร้าง
มีรอบเก่าขึ้นมาเก่า
อันนี้ตอนเพิ่นอันนั้นนี่
ตอนเพิ่นเอาขึ้นนี่
ตอนเพิ่นเอาขึ้นจากน้ำนี่
นี่แม่นะเพิ่นเอาขึ้นจากน้ำ
เนี่ยตอนเพิ่นเอาขึ้นจากน้ำ นะครับเพิ่นก็ มีรูปมีหยังติดให้เบิ่งพร้อมนะครับพี่น้อง
นี่
โอ้เขาทาเนาะ
ไม้เคียนหมดตัวยกมาเบิ่งนี่นี่นี่
เพิ่นเอาเขียนยกมาไว้นี่เด้
นี่เคียนยกมา
นั่น
เคียนยกมา
ครับ เอาไปขึ้นไปเบิ่งเทิงๆดูตัวนี้คือเพิ่นเฮ็ดใหม่ได้บาดนี่บันไดกับเหล็กตัวนี้เฮ็ดใหม่พี่น้องครับ โอ้นี่เพิ่นใส่10ล้อมานี่
นี่ใส่เบิ่งแน่นี่สิหลอกหัวลากพุ่นน่ะพวกนี้
อู้สมัยตะกี้อีหลีนี่รูปนี่
ในสมัยตะกี้มันแต่คนลาก
เนี่ยสมัยตะกี้เลยพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเอารถ10ล้อลากมาเลยโอ้ยกล้องข่อยก็ดีสะท้อนเสียง
เออมันถึกแดดมาได้ย้อนเนาะ
นี่เดี๋ยวเพิ่นเอาลงมานี่
เออ
ใส่รถมา มีประวัติพร้อมพี่น้องครับนี่
โอ้
ไม้เก่าๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
นี่ม้วนข้างในนี่เก่านี่ม้วนนี่ตัวเสริมมา
นี่มันข้างในนี่ ตัวนี้ข้างในนี่ไม้เก่าเพราะว่าเขาเจ้าริมยังเป็นไม้อยู่ในริมนี่
เออริมยังใหม่เห็นหมุนเก่า
ริมยังเป็นไม้อยู่เด้นี่แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวนี้ก็ไม้คือกันนี่เพิ่นเอามาใส่ไม้
ไม่ตัวเสริม
แต่ว่าตัวเก่ามันครับนี่มันคงขนาดตัวนี้นะครับนี่ห้อยเก่านะครับพี่น้องเรือเก่าเรือโบราณ
คือม้วนนี่คือม้วนเสริมมาใส่
พาพี่น้องชมเรือโบราณขึ้นมาข้างบนกันนะ เอา
เดี๋ยวเลยเหรอ
ขึ้นมาเบิ่งข้างบนนํพี่น้องระหว่างรอเวลาพาพี่น้องมาเบิ่งเรือก่อน นะครับถ้าเฮ็ดบัตรให้น้องนะครับ มาเฮ็ดบัตรคนพิการครั้งแรกนะครับนั่นครับขาเพิ่น นะครับก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นเพราะได้บัตรนำเพิ่นนะครับ ขึ้นมาข้างบนบัด
โอ้เพิ่นให้เป็นแบบห้องประชุม
โอ้เพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องขึ้นมานั่งได้กินกาแฟกินหยังได้เนาะ
เบิ่งมันเพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ่หั่นเบิ่งดู ขออนุญาตเพิ่นยัง
โอ้เพิ่นกินข้าว
บ่เพิ่นเฮ็ดงานกันอยู่เนาะ
เอาบ่เป็นหยังพี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะ ขออนุญาตนะครับเด้อ พาพี่น้องกันมาเบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดเป็นห้องประชุม
ป่าข้างบนนี่เย็นดีขนาดพี่น้องครับ บรรยากาศสวยงามมากเลย มานั่งทานกาแฟได้กินข้าวได้นะครับตรงนี้เป็นโต๊ะอาหารได้
ม้วนนี่เสริมใหม่เฮ็ดใหม่ต่อเติมใหม่
ข้างบนสิเป็นไม้เบิดครับพี่น้องครับ แต่ว่าข้างล่างนี่สิเป็นเก่า
แม่
นะครับอ๋อตัวนี้เป็นเสริมไม้เนาะ
เสริมใหม่ครับ
อ้าวนี่คือข้างบนสุด
ข้างบน
ตัวนี้ก็ไม้หลังคาไม้
เฮ็ดใหม่เฮ็ด ออกแบบให้คนนั่งคน
อันนี้อีหยังมันนี่เนาะตัวนี้เนาะหางมันนี่เนาะ มองหางเสือดินี่
แม่น
อันนี้จะเป็นท้ายเรือนะครับพี่น้องครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนท้ายนี่จะเป็นโบราณ ของเก่ามาแต่พร้อมเรือตัวนี้
แม่นพร้อมเรือ แม่นมายุ่งอยู่ซะบ่ล่ะ
โอ้ยบ่ไม้อันนี้ส่วนมากไม้เขาเจ้าสิใส่ไม้อันนี้
มันปลาบ่
ไม้อันเกี่ยวกับน้ำมันสิมันบ่ผุบ่พังนะแม่
นั่นแหละไม้มันปลา ไม้ใหญ่ไม้ต้นใหญ่สมัยก่อน
นี่คือตัวนี้คือโบราณเลยครับตัวนี้
ของแท้ได้ทาสีแบบนั้น
โบราณเลยตัวนี้เห็นว่า
มันเป็นกบเป็นกบเป็นเขียวเลย
แก้วเลย นี่ไม้เก่าเลยนี่ผู้โบอยู่นี่เขาจะเอาสูบใส่กันเลยเด้นี่ ป๊าดโธ่ คนโบราณตะกี้ก็สมองเขาเจ้าเก่งขนาดเด้
ใส่ซิวเจาะเอาเนาะบ่มีเครื่องมือเด้
นี่ไหม ซุบเข้าไปเลยเนาะนั่นตัวนึง
นั่นตัวหนึ่ง
ซุบเข้าไปเลยส่วนตัวนี้ก็เอาเหล็กดามเอาเหล็กก็เหล็กเก่าแต่พุ่นละเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่แม่นเหล็กใหม่ซุมื้อนี่ดอก เหล็กเก่าโบราณอยู่นี่ เนี่ยพอมันผุมันพังแล้วนะ กลายเป็น อีหยังที่แบบว่ามหัศจรรย์สมัยก่อนบ่ได้เนี่ยเรือลำใหญ่ปานนี้ผู้ใดสิมีเนาะ
อยู่บนของเก่าพร้อมมาเมืองบนหล่อน
คันบ่แม่นนั่น ไต้กงจีนนี่ บ่ค่อยมีในเมืองไทยเฮาเรือแนวนี่
แม่น
ในเรือใหญ่นะครับพี่น้อง
เป็นเรือค้าขายสมัยก่อน
แม่นเรือโบราณนะครับพี่น้อง โอ้ คักๆพี่น้องครับคลิปนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนำจันลอยคลิปนี้นะครับ ได้เบิ่งเรือโบราณ นะครับประติมากรรมของเก่า นะครับของโบราณของเก่านะครับเป็นเรือ
สมัยก่อน
เนี่ยโอ้บนมาใส่แผงไฟพร้อม พูดน่ะ นะครับ โอ้โต เสริมใหม่ก็หลายพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากก็ยังดำรงอันเก่าไว้อยู่ โอ้ เป็นบุญตาพี่น้องที่ได้เข้ามาเบิ่งมื้อนี้นะครับ ถือว่าคักๆ อยู่นะครับ เอา โอเค คลิปนี้ขออนุญาตเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะได้กลับขึ้นเมือ มื้อแลงจั่งไลฟ์สดนะครับ ทางหลอยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับ พี่น้องฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ มื้อแลงสิไลฟ์สดอีก วันที่ 29 นะครับ ฝากพี่น้องแน่ 29 มกราคมนี้ มาพบกันกับมหกรรมลำซิ่งปะทะรถแห่ ไลฟ์สดชมฟรีนะครับพี่น้อง ไลฟ์สดชมฟรีทางเพจหลอยวันแมนโชว์แฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไลฟ์สดชมฟรีนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกำลังแรงใจให้ทีมงานเฮาแน่นะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเรือ อ่ะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องครับ ถ้าเวลาไปเอาบัตรแล้วก็เมือเนาะเฮาเนาะ ไป คลิปนี้ขอบคุณครับ ไปแล้วครับพี่น้อง
ครับ